สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะจ้าก็ไปโรงเรียนเนาะจ้าเป็นวันศุกร์เนาะ เอ่อ กะมีโครงการ เอ่อมื้อนี้เอกก็เฮ็ดเอ่อนึ่งข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าว แบบที่เคยเฮ็ดให้เบิ่งน่ะเนาะพี่น้อง หุงข้าวเหนียวไปแล้วก็ ทอดหมูไปกินนำกัน กับสามสามสาว สามสาวเนาะจ้ะเนาะแก๊งเก่า แก๊งเด็กโข่งนักเรียนโข่งกันกะ เป็นการแบบว่า จั่งซี้ล่ะ พี่น้องเอ่ออยู่ในเมืองอยู่ในประเทศเดนมาร์กเนาะเอ่อเมืองที่พวกเออยู่มันบ่แม่นเมืองใหญ่เนาะจ้ะเนาะกะ ประชากรกะก็บ่ได้หลายคือเอ่อเมืองหลวง เป็นเมืองบ่ใหญ่แต่ว่าก็โชคดีคือตอนนี้มีวัดมาอยู่ใกล้บ้านเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเอก็บ่ค่อยมีโอกาสได้ไปดอก มีแต่ฝากของฝากหยังไปทำบุญกันเนาะแต่ว่า บ่ เอ่อบ่ค่อยได้ไป เพราะว่าก็บ่แม่นว่ามันไกลเดะบ่ได้ไกลจากบ้านดอกก็ประมาณสามสิบ สามสิบกว่ากิโลนี่ล่ะแต่ว่า ความที่บ่สะดวกในเรื่องหลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็บ่ต้องบ่บ่เป็นหยัง เพราะว่าเอก็ฝากของไปอยู่ ฝากของไปทำบุญ ฝากปัจจัย ฝากหยังไปอยู่ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เอ่อ เอ่อทั้งติดต่อมาในเฟซหรือในเอ่อ ในช่องทางต่างๆเนาะจ้ะที่สามารถติดต่อเอได้เนาะก็มีหลายคนที่แบบว่า เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ให้เอเป็นสะพานบุญในการ ร่วมทำบุญในครั้งนี้เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็มาเว้าสู่ฟัง บัดนี้เอ่อมื้อนี้เนาะจ้ะเอก็ไปโรงเรียนเป็นการไปโรงเรียนมื้อนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ เอ่อช่วงที่ขึ้นมาเรียน เอ่อหลักหลักสูตร เอ่อการดูแลคนแก่เนาะจ้ะเนาะ เป็นหลักสูตรแบบว่า ก็เจาะเจาะลึกลงมาจากที่เรียนมาครึ่งปีที่แล้วครึ่งปีที่แล้วก็สิเป็นแบบว่า กว้างๆจักหน่อย ตอนนี้ก็เอ่อครูเพิ่นก็แนะนำเนาะช่วงอาทิตย์นี้สิเป็นการบ่ได้เรียนเต็มที่ปานใดก็สิแบบว่าเพิ่นก็สิแนะนำว่าหลักสูตรก็สิประมาณนี้ประมาณนี้มีทั้งหมดสี่วิชาหยังซี้เนาะจ้ะ ก็เออก็ม่วน ม่วนมื้อนี้เอ่อเอ่ออาทิตย์แรกนี่ม่วนอยู่เพราะว่าบ่ทันได้มีการบ้านบ่ทันได้มีหยังหลายเนาะก็สิมีแค่แบบว่าเราก็เอา เอ่อ เอ่อมาอ่านมาเตรียมตัวเอาเอง เพราะว่าภาษาเราบ่ได้แน่นบ่ได้แน่น การที่ภาษาบ่แน่นเราก็เสียเปรียบหลายเติบอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่าคนเอ่อบ้านเพิ่นเพิ่นอ่านรอบหนึ่งสองรอบเพิ่นก็จำได้หรือเข้าใจเนาะส่วน ส่วนเอนี่อ่านไปเถาะมื้อคืนก็อ่านแต่ว่าตื่นเช้ามาจำบ่ได้คือเก่า สมองบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังว่างึดหลายเฮ็ดจั่งใดเอาบัดนี้ ก็ต้องขยันให้หลายกว่าเก่าก็ เอ่อเอก็ช่วงนี้เอก็จะลดงานลงแล้วก็อ่านหนังสือหลายขึ้น เตรียมตัว เอ่อในเรื่องการเรียนให้ให้หลายกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง เพราะว่าเอก็แค่ ช่วงหลังๆเอบ่ค่อยได้ลงคลิปเอ่อคลิป คลิปยาวอะ ซึ่งตอนนี้ก็คือชั่วโมงเอก็หายไปเนาะชั่วโมงหายไปเยอะเลย ก็เลยมีความย้านถูกเอ่อเขาตัดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้มันยาวขึ้นมาจักหน่อย โดยการที่ขับรถเว้าคือเก่านี่ล่ะเพราะว่า บ่ค่อยทันได้มีคอนเทนต์ว่าสิเฮ็ดแบบใดเป็นเรื่องเป็นราวเนาะจ้ะอันนี้ก็สิใช้ชีวิตประจำวันนี่ล่ะมาเว้าสู่ฟังไปซะก่อนเนาะ ส่วนเอ่อ เอ่อไอเดียน่ะมีหลายอย่างอยู่จั่ง ลุงเพิ่นเฮ็ดถักเสือกมัดเสือกหยังเป็นจั่งซี้เอก็อยากให้เลาสอนเอเฮ็ดแล้วเอก็สิมาเฮ็ดคลิปนั่นนะความคิดเอก็มีเยอะแยะมากมายพี่น้องจ๋าแต่ว่า ยังบ่ทันได้มีความสามารถทำได้เนาะจ้ะเนาะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างบ่อยากเว้าหลาย เพราะว่ามันก็ ความบ่พร้อมความนู่นนี่นั่นนี่ล่ะ ช่วงนี้อากาศประเทศเดนมาร์กอากาศค่อนข้างจะดีอยู่เด้พี่น้อง ขณะนี้เจ็ดโมงยี่สิบเนาะจ้ะเนาะเจ็ดโมงยี่สิบใกล้แล้วเอ่อแวะรับ เอ่อเอื้อยอีกคนหนึ่งไปนำกัน อากาศ ดีหมายถึงว่าแดดออกเด้ดีนี่ข้างนอกนี่ศูนย์องศาตอนนี้ <laughs> แดดออกนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง หาแดดยากเนาะจ้ะเนาะ ใช้ชีวิตอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็สิประมาณนี้มันก็บ่คือประเทศไทยเฮาประเทศไทยเฮาก็ มีเซเว่งเซเว่นมี เอ่ออาหารข้างทางกินง่ายๆ แนวมักเด้ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเอ่ออาหารตามสั่งนี่เอมักแรง หิวหม้องใดก็จอดรถนะ บัดนี้อยู่เมืองนอก เอาสมมุติแค่เดนมาร์กนี่อยากเฮ็ดอยากกินหยังก็ต้องเปิด YouTube เบิ่งเอา เฮ็ดกินเองเพราะว่า เพราะว่าหยังเพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้ปากซอยก็บ่มีร้านเซเว่นปากซอยก็บ่มีแนวกินขายคือบ้านเราเนาะอันนี้เว้าสู่ฟังก็สิมีหลายช่องเพิ่นเว้าแล้วล่ะแต่ว่าเอก็มาเว้ารวมๆไปเพราะว่าเอบ่รู้ว่า จะเฮ็ดหยัง เอ่อช่วงนี้ก็คือไอเดียบ่มีเลยในหัวนี่ตั้งแต่เรื่องเรียนก็ปวดหัวพอแรงแล้วพี่น้องจ๋า เอาเป็นว่ามื้อนี้เอก็ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะเนาะที่มาให้กำลังใจที่ยังติดตามเออยู่แล้วก็เอก็พยายามแล้วที่จะไปหาทุกบ้านเนาะจ๊ะเนาะ ก็ยังมีความอยากให้เพื่อนๆกลับคืนมาคือกัน ในในในหลายๆรูปแบบนี่ล่ะเฮาก็เฮ็ดไปพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็คือจั่งที่เอบอกนั่นแหละว่าเอบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะเอก็สิพยายาม หาโอกาสที่สิมาเฮ็ดคลิปเอ่อ เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆได้เข้ามาเบิ่งมาชมนะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้าเอก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เอมาโดยตลอดนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า